สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง แมวสีส้มก็เป็นแมวเพศผู้ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่า แมวสีส้มก็อาจจะมีการอาละวาดมีการทำร้ายผู้คน สำหรับตัวนี้ก็ ไม่ได้ทำร้ายผู้คน แต่ว่าน่าจะเกิดอาการอยากผสมพันธุ์ก็จะมีเรื่องของ การส่งเสียงร้องรบกวนเจ้าของ อยากหนีเที่ยว เวลาที่หนีเที่ยวก็จะอาจจะทำให้ไปซกต่อยกับเพื่อนได้แผลกลับมา อาจจะเป็นสาเหตุของการเหมือนกับติดเชื้อไวรัส ที่เวลาแมวที่เขาสู้กัน ก็เลยต้องตัดใจนำมาทำหมัน ตัวนี้เป็นเพศผู้ก็มีประวัติทำวัคซีนกับเรามาเรื่อยๆ ประวัติการทำวัคซีนก็ครบหลังจากทำวัคซีนเสร็จ ก็เป็นช่วงเข้าวัยหนุ่มสาว ก็เลยต้องพามาทำหมันเนื่องจากส่งเสียงร้องรบกวนเจ้าของ แล้วก็ป้องกันการหลบหนีเที่ยว การหนีเที่ยวนอกจากการติดโรคจาก อาจจะสิ่งแวดล้อมภายนอกก็อาจจะทำให้บางทีกลับบ้านไม่ถูกพลัดหลงหายกลายเป็นแมวจรไปโดยปริยาย เจ้าของก็เลยตัดใจ ตามที่จริงแมวเพศผู้ถ้าสมมุติว่าปล่อยไว้ตอนอายุใกล้ขวบปีหรือว่า2ปีก็จะได้ตัวที่ตัวใหญ่บึกโครงสร้างที่แน่นๆกว่านี้ แต่เนื่องจากน่าจะทนแรงกดดันไม่ไหวจากแมว ก็เลยตัดใจมาทำหมันสำหรับแมวส้ม ทำไมถึง มีภาวะก้าวร้าวคะคุณหมอ
อันนี้ขึ้นกับแต่ละตัวจริงๆค่ะ มันไม่ได้แปลว่าน้องแมวส้มทุกตัวจะก้าวร้าวนะคะ ขึ้นกับการเลี้ยงดูการแบบ ตั้งแต่ตอนเด็กของเขาค่ะว่าประสบการณ์การแบบเลี้ยงดูตั้งแต่อายุน้อยๆ 2-4 เดือนเนี่ยเป็นช่วงการเรียนรู้ หากเขาได้รับการเลี้ยงดูที่รุนแรงหรือว่าเล่นกับเขาแรง หรือว่า มีความหวาดกลัวหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เขาแบบพฤติกรรมเปลี่ยนไปก็อาจจะฝังรากลึกมาจนตอนโต ซึ่งจะอาจจะเป็นแมวที่ดุขึ้นหรือว่าก้าวร้าวขึ้นก็ได้ค่ะ ซึ่งน้องแมวอย่างน้องสีส้มคนนี้นะคะ ก็ มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างน่ารักอ่อนโยนค่ะ แต่ว่าบางจังหวะที่ขัดใจก็จะมีความขู่หึ่มๆอยู่ในลำคอบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นเขาแบบพุ่งมากัดหรือว่าข่วนคนอื่น หรือว่า ผู้ดูแลเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นแมวที่น่ารักตัวหนึ่งไม่ได้แปลว่าแมวสีส้มทุกตัวจะแบบดุร้ายนะคะ ก็อันนี้ก็คือหลังจากฟื้นจากยาสลบก็ถอดคอลล่าเองนะคะ บางตัวก็จะไม่ชอบใส่ หมอนที่มันจะกันการเลียแผลผ่าตัดค่ะ ก็อาจจะต้องบังคับนิดนึง อาจจะ จับใส่ใหม่นะคะ แล้วก็ปรับสายให้แน่นขึ้น หรือบางตัวถ้าเกิดว่าเราอยู่ดูแลเขาได้ตลอด แล้วก็ เขาไม่ได้ไปสนใจแผลผ่าตัดไม่เลียแผลผ่าตัดมากจนเกินไปก็อาจจะไม่ใส่คอลล่าก็ได้ค่ะรอเวลาประมาณสัก7วันนะคะแผลผ่าตัดตรงนี้ก็จะติดกันแห้งติดกันปกติดีค่ะ
ข้อดีของการทำหมันที่อันยองนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นแพ็กเกจที่ราคาพิเศษย่อมเยานะคะเข้าถึงง่ายก็จะรวมทั้ง ค่าผ่าตัดนะคะการฉีดยาฆ่าเชื้อ ที่จะครอบคลุมจนถึงแผลหายเลยนะคะเข็มเดียวแล้วก็ครอบคลุมทั้งยาลดอักเสบยาลดปวดค่ะซึ่งทางเราจะป้อนให้หมดแล้วก็ฉีดให้หมดทุกอย่างก่อนกลับบ้านนะคะ รวมทั้งแอดมิดอีก1คืนค่ะก็คือนอนโรงพยาบาลดูอาการหลังผ่าตัดฟื้นตัวรวมค่าอาหารนะคะพิเศษมากๆอีกทั้งยังรวมการที่จะทำแผลก่อนกลับบ้านอีกค่ะในแพ็กเกจของน้องแมวเพศผู้รวมทำหมันผ่าตัดฝาก1คืนก็ในปี 2024 นี้ก็จะอยู่ใน ราคา 2,900 บาทค่ะส่วนน้องแมวเพศเมียจะอยู่ในราคา 3,500 บาทนะคะก็ ทั้งปีเลยจนถึงสิ้นปีถ้าเกิดเราไม่มีการปรับค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนอะไรก็จะคงราคานี้ไปยาวๆค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำหมันไปกับเราแล้วก็ เหตุผลที่ ให้อยู่ คลินิกหรือว่านอนอยู่คลินิกนี่ ทำไมถึงต้องอยู่คะ
ก็เพราะว่าเวลาสัตว์ที่เพิ่งฟื้นจากยาสลบค่ะบางตัวก็จะยังงุนง่านงงงวยค่ะถ้าเกิดกลับไปบ้านอาจจะได้รับอุบัติเหตุถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่มีที่กักบริเวณของเขานะคะก็อาจจะไปพลัดตกระเบียงหรือว่าถ้าเกิดอยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้านอาจจะไปเดินตกสระว่ายน้ำหรือว่าที่ที่อันตรายได้รวมทั้งอาจจะยัง ถอดเสื้อถอดคอลล่าเองได้ค่ะบางตัวก็อาจจะทำร้ายแผลตัวเองกัดไหมออกรวมทั้งอาจจะเกิดการไปกระทบกระแทกแผลเกิดการเลือดไหลเกิดบลีดขึ้นมานะคะก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเรานะคะการที่ฝากสัตว์เลี้ยงเอาไว้ให้อยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์แล้วก็ให้ฟื้นดีเป็นแมวปกติก่อนกลับบ้านก็ถือเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับความปลอดภัยนะคะของสัตว์เลี้ยงเป็นหลักค่ะก็ เป็นคำแนะนำที่สัตวแพทย์แนะนำนะคะให้รอให้สัตว์คืนตัวดีก่อนแล้วค่อยรับกลับบ้านค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ระหว่างตั้งแต่ ฉีดยาวางยาจนรอฟื้นจนกินอาหารอันนี้ก็คือใน แมวตัวนี้เราสามารถที่จะการันตีได้ว่าเขาสุขภาพดีเพราะว่าเขาทำวัคซีนที่เราครบทุกเข็มป้องกันพวกปรสิตก็คือยาหยอดหลังทุกเดือนเราก็เลยมั่นใจว่าตัวนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งตอนนี้เขาอยู่ในช่วงอายุ7 เดือน 6-7 เดือน ก็เลย ตัวนี้ก็คือทำหมันสำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการที่จะรู้เรื่องค่าเลือดแต่ว่าเราพอมีพื้นฐานหรือว่า background ของสัตว์ตัวนั้นๆเราก็สามารถที่จะทำโดยไม่ได้เจาะเลือดเพื่อดูค่าเลือดแล้วก็ทำการวางยาก็บางคนจะกลัวว่าการวางยาจะฟื้นไหมสำหรับตัวนี้เราเป็นแมวที่สุขภาพดี เราก็จะเห็นให้ดูว่าตั้งแต่วางยาแล้วก็กินข้าวตื่นมาแล้วก็ฟื้นตัวดีจนทำหมันแล้วก็รอกลับบ้านอย่างตัวน้องส้มๆตัวนี้นะคะก็ไม่ต้องกังวลถ้าท่านใดที่มั่นใจว่าแมวของท่านมีสุขภาพดี มีวัคซีนครบและก็ป้องกันปรสิตไม่มีโรคติดเชื้อหรือภาวะที่เป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นพวกลิวคีเมียเอดส์แมวซึ่งจะทำให้การฟื้นตัวอาจจะไม่ฟื้น ถ้าเป็นพวกไวรัสก็อาจจะเป็นต้องตรวจเลือดก่อนแต่ถ้าแมวสุขภาพแข็งแรงดีอย่างนี้ก็สามารถทำได้เลยอย่างน้องส้มๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนที่เลี้ยงแมวดูเผื่อท่านใดอยากจะมาทำหมันนะคะสวัสดีค่ะ